อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับวันนี้นางสาวไมมุนจารงมาเพื่อที่จะให้ความรู้ในการใช้ยาสมุนไพรในตำรับยาแต่ละตำรับในโรงพยาบาลนะคะ โอเคตำรับที่เหลือนะคะมีอยู่ประมาณ 4-5 ตัวนะคะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ ตำรับนี้นะคะเป็นตำรับเถาวัลย์เปรียงตำรับเถาวัลย์เปรียงก็คือเป็นยา ช่วยแก้ในเรื่องอะไรช่วยแก้ในเรื่องของ การลดอาการปวดกล้ามเนื้อปวดเมื่อยตัวนะคะ ค่ะตำรับยาเถาวัลย์เปรียงนะคะ จะจัดอยู่ในกลุ่มของระบบกล้ามเนื้อและกระดูกนะคะ สรรพคุณก็คือจะบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย บรรเทาอาการปวดเข่าได้ด้วยนะคะ บรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ ลดการอักเสบของกล้ามเนื้อนะคะค่ะยาตัวนี้นะคะจะมีรสประทานเป็นรสเย็นนะคะ ในวิธีการรับประทานก็คือทานครั้งละ 500 มิลลิกรัมถึง 1 กรัมนะคะวันละ 3 ครั้งหลังอาหารทันทีนะคะ หรือถ้าสมมุติว่า ถ้าในทางของการแพทย์แผนไทยนะคะ การรับประทานยาก่อนอาหารก็คือจะมีผลที่เห็นผลมากกว่านะคะ ถ้าสะดวกคนไข้สะดวกที่จะรับประทานก่อนอาหารก็ได้ค่ะ หรือถ้าเราลืม รับประทานก่อนอาหาร เรารับประทานอาหารไปแล้วเราลืมจะทานยานะคะ ก็สามารถทานเป็นหลังอาหารได้เลยนะคะ ค่ะเรามาดูงานวิจัยนะคะ งานวิจัยของยาเถาวัลย์เปรียงนะคะ การศึกษาทางคลินิกนะคะฤทธิ์บรรเทาอาการปวดหลังส่วนล่างนะคะ เช่น การศึกษาประสิทธิผลและผลข้างเคียงของสารสกัดเถาวัลย์เปรียงนะคะ เปรียบเทียบกับยามาตรฐาน ไดโคลฟีแนกนะคะ ในการรักษาผู้ป่วยอาการปวดหลังเนี่ยค่ะ ส่วนล่างรับประทานสารสกัดเถาวัลย์เปรียงเนี่ยบรรจุในแคปซูล 200 มิลลิกรัม วันละ 3 ครั้งเป็นเวลา 7 วันนะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือทำการศึกษาในผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมค่ะ แล้วก็การปวดหลังส่วนล่าง เพราะว่าเถาวัลย์เปรียงเนี่ยมีประสิทธิภาพในด้านของการลดอาการปวด แล้วก็ไม่แตกต่างจากยาไดโคลฟีแนกเลยนะคะ เรามาดูผลข้างเคียงนะคะ ข้อห้ามก็คือห้ามใช้ในหญิงที่มีการตั้งครรภ์โดยเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังในการใช้กับผู้ป่วยที่มีแผลในกระเพาะอาหาร เนื่องจากเถาวัลย์เปรียงเนี่ยมีกลไกของการออกฤทธิ์เช่นเดียวกับยาแก้ปวดหรือว่ายาในกลุ่มของการต้านอักเสบที่ ไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะ แล้วก็ควรระวังในการใช้ยาตัวนี้อาจทำให้เกิดการระคายเคืองของระบบทางเดินอาหาร จึงเป็นสาเหตุที่เวลาเราจะรับประทานก็คือเราต้องระวังนะคะ อาการไม่พึงประสงค์ของยาตัวนี้เนาะจะทำให้มีอาการปวดท้องง่ายนะคะ มีอาการท้องผูก ถ้าเรารับประทานเยอะๆก็คือจะมีอาการท้องผูก ถ่ายยาก ปัสสาวะบ่อย คอแห้งนะคะ แล้วก็มีอาการใจสั่นร่วมด้วยค่ะ